ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ปูเป้ก็อยู่ที่ร้าน Kiehl's สาขาเซ็นนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นั่นเอง วันนี้ปูเป้ก็จะมาแนะนำชุด Set ต่างๆของ Kiehl's นะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการจับคู่ Set ของขวัญของ Kiehl's นั่นเองที่ปูเป้แอบคิดมาตะกี้นะครับผม อย่างอื่นนะครับปูเป้ก็อยากจะขอแนะนำชุดผลิตภัณฑ์เล็กๆนะครับที่ให้ทุกคนซื้อเป็นของขวัญกันได้ง่ายๆนั่นก็คือ Set ของลิปบาล์มนั่นเอง อันนี้นะครับจะเป็นชุด super lip balm Set ราคา พันสองร้อยหกสิบ บาท ก็จะเป็นลิปบาล์มทั้งหมด สี่ หลอดนะครับ โดยทั้ง สาม กลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่เป็น limited edition เฉพาะช่วงปลายปีอย่างกลิ่นแคนเบอรี่กลิ่นมิ้นท์และก็กลิ่นแพรอันนี้จะเป็น original นะครับ ก็สามารถที่จะให้ทั้งกล่องอย่างเงี้ยเป็นของขวัญผูกโบก็ได้ หรือ เราจะแยกมาเป็นกล่องเล็กๆนะครับ แล้วก็จะให้ทั้งกล่องอย่างนี้ก็ได้ หรือจะขอซองของเขานะครับ เป็นซองน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยใส่เข้าไปก็ได้อีกเหมือนกันผูกโบให้ได้สี่คนเลยนะครับ เฉลี่ยคนละประมาณ สามร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผม ก็เป็นอีก Set หนึ่งที่น่ารักทีเดียว แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ปีนี้เนี่ย Kiehl's พิเศษมากๆเลย เพราะว่าเขาออกชุดในเรื่องของ Aromatic Blend มานะครับ จะเป็นลายของ Body Lotion นะครับเจลอาบน้ำแล้วก็น้ำหอมในกลิ่นเดียวกันนะครับ จะมีทั้งหมด สี่ กลิ่นให้เลือกด้วยกัน เป็นชุดที่น่าสนใจนะครับ ก็คือชุดนี้ ราคา สองพันสองร้อย บาท นั่นก็คือการซื้อน้ำหอมหนึ่งกลิ่นนะครับ แล้วก็จะได้ขนาดเดินทางของเจลอาบน้ำแล้วก็ body lotion นะครับ เป็น Set ในราคา สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นเอง นี่ก็น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่ารักมากๆเลยก็คือชุดน้ำหอมขนาดเดินทางนะครับ มีทั้งหมด สี่ กลิ่นครบเลยในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท พร้อมกล่องสวยมากๆ กล่องก็จะเป็นกล่องแบบว่า เข้าไปแล้วถอดออกอย่างนี้แหละนะ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ก็คือ Kiehl's เนี่ยสามารถที่จะเลือกชุดผลิตภัณฑ์ใดๆก็ได้นะครับ มาจัด Set ลงในกล่องที่เราเลือกได้เลยนะครับ ในคราวนี้เนี่ยต้องบอกว่ากล่องน่ารักมากๆเลย อยากให้ได้เงื่อนไขนะครับก็คือซื้อผลิตภัณฑ์ของ Kiehl's ใดๆ สองพัน บาท แล้วก็ใส่ลงไปในกล่องได้เลยเดี๋ยวปีนี้ เป็นกล่องเลื่อนๆนะครับ สีเขียว อืม แล้วก็สีเหลืองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องมาตรฐานกล่องแดงของเขานะครับสำหรับไอเทมที่ชิ้นใหญ่หน่อย แล้วก็ในกรณีถ้าเกิดซื้อผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Aromatic Blend นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมเจลอาบน้ำ body lotion นะครับก็สามารถเลือกใส่เป็นกล่องลาย Aromatic Blend พิเศษอันนี้ได้เลย สวยมากๆเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ชุด Set ของ Kiehl's เนี่ยก็มีอยู่อีกประมาณแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับ สามารถที่จะเลื่อนลงไปดูในส่วนของ description ได้ YouTube นะครับผมว่าเข้าไปในบล็อกมีชุด Set อะไรที่น่าสนใจบ้าง หรือจะแวะมาที่ Kiehl's ก็ได้นะครับ